อันนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับถ้าลูกค้า เข้าไปนั่งโต๊ะที่ หนึ่ง กินอาหารอยู่แล้วอยากจะย้ายโต๊ะต้องทำยังไงนะครับ ก็เข้าไป Clover Dining นะครับอตอนนี้ก็มีโต๊ะอยู่หลายโต๊ะ สมมติว่าโต๊ะที่ หนึ่ง guest คนที่ หนึ่ง ลูกค้าสั่งผัดไทย โอเค สั่งเรียบร้อย ระหว่างนั้นอาหารยังไม่มา ลูกค้าบอกเอ้ย ขอย้ายไปโต๊ะ สอง ได้ไหมทำยังไง ก็คือกดเข้าไปที่ โต๊ะ หนึ่ง นะครับ แล้วก็กดเข้าไปจุด สาม จุดตรงนี้ครับ แล้วมันจะถามว่า move guest นะครับ ก็กดคำว่า move guest กดเข้าไปจุด สาม จุดนะครับ แล้วถาม move guest แล้วมันก็ถามว่า move ไปไหน เราก็เลือกโต๊ะที่ สอง อันนี้ครับ อันนี้ โต๊ะที่ หนึ่ง มันก็จะว่างละ ไม่มีคนอยู่ เรากลับมาเช็คที โต๊ะที่ หนึ่ง ก็ ถูกย้ายมา เรียบร้อย มันแล้วมันจะเขียนว่า guest one from table number one นะครับ อย่างนี้คือการ ย้ายโต๊ะนะครับ